รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการไฮไลท์ไทยแลนด์ครับ ทุกวันจันทร์เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีทางทรบห้าแห่งนี้ครับ กับพิธีกรที่หล่อที่สุดในประเทศครับผมออกิรติเทพทันครับ ผมพูดคำนี้แล้วผมมีความสุขมากนะคุณผู้ชม เพราะไม่มีใครบอกผมบอกตัวเองเสมอเลย วันนี้ฮะ ผมเดินทางมาจังหวัดชัยภูมิครับ เป้าหมายคือในหนึ่งปีมีครั้งเดียวครับ กับทุ่งดอกกระเจียวครับ เราจะไปเลยครับคุณผู้ชมครับ ไปดูความงามครับ แต่ว่าก่อนไปถึงเนี่ย ผมวางแผนว่าผมจะมาพักที่นี่ก่อน นี่คือบ้านไร่อิงดอยนะครับคุณผู้ชมครับ อยู่ก่อนขึ้นไป ชมทุ่งดอกกระเจียวนะฮะที่นี่ครับคอนเซปต์เขาจะสนุกสนุกครับที่พักจะเป็นแบบสีชมพูเป็นบ้านมีกังหันเด็ดดวงมากฮะแล้วก็ที่สำคัญที่ผมไม่พลาดเลยก็คือเรื่องของอาหารครับ คุณอาโทรมาบอกว่าเฮ้ยที่นี่เขาอร่อยมากเรื่องของ ราดหน้าสเต็กครับแล้วก็เนี่ยฮะขาหมูบ้านไร่อิงดอยผมก็เลยบอกว่าอ้าวผมมาผมชิมก่อนเลยกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับเดี๋ยวเราพออิ่มเสร็จเรียบร้อยทีมงานอิ่มเสร็จเรียบร้อยเราจะขึ้นกันต่อครับเป้าหมายวันนี้ครับทุ่งดอกกระเจียวกับบรรยากาศสบายๆแบบนี้นะฮะช่วงสามเดือนนี้เลยครับกรกฎาสิงหากันยาไม่ใช่นะครับผมมิถุนากรกฎาสิงหาไม่ใช่ถูกแล้วนะครับผมช่วงสามเดือนนี้แหละเอาละเดี๋ยวตอนนี้เราชิมอาหารกันหน่อยดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับผมจะเริ่มต้นด้วยราดหน้าสเต็กนี่ โอ้โห นี่เป็นคำๆเลย
ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อน
เต็มเหนียวครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตทานอาหารเหล่านี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ไปหาน้องเอฟครับโกออนตลอนเมืองชลครับ
อ๋อได้เวลาของผมแล้วเหรอครับพี่อ้อโอ้โหกำลังอ่านหนังสือเพลินเลยครับ ขอบคุณพี่อ้อมากๆเลยนะครับและสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับพบเจอกับผมเอฟธัญนพนะครับในช่วง Go On ตลอดเมืองชลครับช่วงนี้นะครับผมจะคัดเลือกสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆที่เป็นไฮไลท์ของจังหวัดชลบุรีมาฝากคุณผู้ชมกันครับและสถานที่ท่องเที่ยวที่ผมพามาในวันนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นแหล่งที่มีความสวยงามมีความร่มรื่นนะครับและมีความรู้ซ่อนอยู่ทุกซอกทุกมุมนะครับให้เราได้ศึกษาได้ค้นคว้ากันนั่นก็คือห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบนั่นเองครับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับห้องสมุดที่ไม่ธรรมดาและไม่เหมือนห้องสมุดที่ไหนเลยครับเพราะว่าห้องสมุดที่นี่นะครับนอกจากจะมีห้องที่ผมยืนอยู่ตอนนี้แล้วยังมีห้องเรียนรู้เยอะๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นห้องบังคับการเรือนะครับมีท้องฟ้าจำลองแล้วก็มีห้องสานฝันแล้วก็มีห้อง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 อีกเยอะแยะมากมายหลายห้องเต็มไปหมดเลยนะครับเอาเป็นว่าอย่ารอช้าเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูห้องที่ผมพูดถึงกันเลยครับ เข้ามาในห้องสมุดเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับและเดี๋ยวต่อจากนี้นะครับเราจะไปพบกับผู้อำนวยการบำรุงสุวรรณโชติครับผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนั่นเองครับสวัสดีครับผอครับ
ครับครับสวัสดีครับครับ
โอ้ผอครับวันนี้ขออนุญาตใช้เสียงนิดนึงนะครับตอนนี้เข้ามาในห้องสมุดแห่งนี้แล้วโอ้โหแปลกตามากๆไม่เคยเห็นแบบนี้เลยนะครับ
ครับครับ ครับ ครับครับ
ก่อนอื่นขอถามถึงนิยามหรือว่าความหมายของห้องสมุดมีชีวิตก่อนครับว่าเป็นยังไงครับ
ครับห้องสมุดนี้นะเป็นห้องสมุดที่ที่มีความหมายว่าห้องสมุดมีชีวิต
ครับ
ก็เนื่องจากว่าอ่านักเรียนก็ดีหรือว่าประชาชนก็ดีหรือว่าครูบาอาจารย์หรือบุคลากรทางการศึกษาหรือผู้ที่สนใจในการที่จะมาค้นคว้านะมาที่แหล่งเรียนรู้ของเราตรงนี้
ครับ ครับ
โดยที่มาแล้วไม่ได้มาเจอเฉพาะหนังสืออย่างเดียวที่จะอ่าน
อ๋อครับ
นะฮะไม่ใช่ ในห้องสมุดของเรานี่จะมีครบหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ไม่ว่าอินเทอร์เน็ตเทคโนโลยีที่
ครับ ครับผม ที่ทันสมัย
ที่ทันสมัยครับตรงนี้เป็นสิ่งที่สามารถโต้ตอบพูดคุยกันได้
ครับผม อืม ครับผม
ก็เราเลยตั้งสโลแกนไว้ว่าห้องสมุดที่นี้เป็นห้องสมุดมีชีวิต
มีชีวิตอืม
ครับมันเป็นห้องสมุดที่สามารถให้ทุกคนเข้ามาใช้ตามอัธยาศัย
ครับ ครับส่วนที่เรายืนอยู่ตอนนี้อันนี้คือส่วนที่เรียกว่าอะไรครับ
ตรงนี้นะในห้องสมุดเลยตรงนี้เป็นห้องห้องสมุดมีชีวิตซึ่งจะมีหนังสือหลากหลาย
ครับผม ครับผม อืม
หนังสือเหล่านี้เราจะจัดซื้อเมื่อประชาชนมีข้อมูลมีให้คำแนะนำหรือทำต้องการว่าอยากได้หนังสือแนวไหนเพราะว่าตรงนี้เป็นภาษีของประชาชน
มีความต้องการ ครับ ครับผม
ในจังหวัดชลบุรีเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องทำ
ครับ ในส่วนของห้องเนี่ยนะครับไม่ได้มีแค่ห้องนี้ห้องเดียว
ไม่มีไม่มีมี
มีห้องอะไรบ้างครับ
ของเราจะมีห้องโลกของแสงเงาแล้วก็มีห้องลานสานฝันของชาวชลบุรีเลยครับครับ
อ่ะอย่ารอช้าเลยไปดูกันดีกว่าตรงไหนครับผอฮะ
ครับเดี๋ยวเราต้องออกประตูทางด้านนี้ครับครับ
โอเคเชิญครับผม โอ้โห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 ระเบิดระเบิดพอระเบิดระเบิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเอฟ น้องเอฟใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจใจเย็นใจเย็น
นะ ครับผม
ยัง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 ไม่ได้ฉายเลยตอนนี้
อ๋อ เอ้ย อ๋อเหรอฮะอ๋อยังไม่ได้โอ้โหผอครับ
ครับเดี๋ยวก่อนใส่แว่นแล้วหนังยังไม่มาน้องเอฟ
ตายแล้วนี่ผม action เกินไปใช่ไหมฮะ
โอ้โหเก้าอี้เก้าอี้พี่นี่มันน่าดูเลยฮะโอ้ใช่
โอ้ตายแล้วฮะผมก็นึกว่าหนังฉายไปแล้วนี่ก็คือห้องภาพยนตร์สี่มิติ
อ่าครับครับครับ ครับ
นะแล้วแว่นที่ผมสวมอยู่คือแว่นที่จะสำหรับชมภาพยนตร์สี่มิติโดยเฉพาะ
ใช่ใช่แว่นนี้ถ้าไม่ได้สวม
ครับผม ครับ
ก็ไม่สามารถที่จะดูภาพยนตร์สี่มิติได้ก็เป็นภาพยนตร์ปกติแต่พอสวมมันปั๊บ
ครับผมอื ม นะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสวมรอไว้เลยผอครับผมและในส่วนของคอนเซปต์ของห้องนี้เป็นไงครับผอครับ
ครับ ครับ หนึ่งเมื่อภาพยนตร์ฉายเราใส่แว่นเนี่ยนะเราสวมแว่นปั๊บไอ้สิ่งเหล่านั้นมันจะพุ่งเข้ามาสู่ตัวเรา
ครับ ครับ
สองเหตุการณ์เป็นอย่างไรนะไอ้ตรง
เก้าอี้ที่ผมนั่งอยู่เนี่ยนะฮะ
เก้าอี้นี้ก็จะไปตามสภาพสามเมื่อลงน้ำเราก็ปั๊บลงไปในผ่านแอ่งน้ำหรือผ่านอะไร
ครับมีน้ำกระเซ็นขึ้นมาฟู
กระเซ็นขึ้นมาโดนเรา
ครับผม ผอครับนี่คือห้องบังคับการเรือใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับ
คอนเซ็ปต์ของห้องนี้เป็นไงครับ
ห้องนี้เพื่อต้องการให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับโลกใต้ทะเล
ครับผม
นะเหมือนกับตัวเด็กนักเรียนหรือเยาวชนหรือใครก็แล้วแต่เข้ามาในห้องนี้เหมือนได้ควบคุมเรือด้วยตนเองฮะอ่าครับเหมือนกับบังคับและสามารถเดินเดินเรือ
ครับ อ๋อนี่ นี่คือคันบังคับ ครับผม
แล้วก็จะมองเห็นสภาพของใต้ท้องทะเลเพราะเรามีเรดาร์ในการควบคุมดูแลนะครับ
ครับ อ๋อ นี่คือจำจำลอง
จำลองจากของจริงครับครับครับตรงนี้ครับ
มาเลยจากเรือเดี๋ยวก่อนเราก่อนที่เรือเราจะออกจากท่าอย่างจริงจังนะผอครับผอเชิญชวนนะฮะคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้
ครับครับ ครับครับ ครับครับครับ ครับ
ให้มาท่องเที่ยวที่นี่กันครับ
ตรงนี้แหละเป็นหัวใจสำคัญขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเลยครับโดยการนำของท่านนายกวิทยาคุณปลื้ม
ครับ ครับ
ตรงนี้เราสร้างขึ้นมาเพื่อจะให้โอกาสกับเยาวชนกับประชาชนและผู้ปกครองนะไม่ใช่เฉพาะ คนในจังหวัดชลบุรี
ครับผม
ทั่วทุกจังหวัดนะได้มีโอกาสได้มาท่องเที่ยวและได้มาศึกษาไม่ต้องมีอาจารย์แต่สื่อนวัตกรรมและห้องต่างๆเหล่านี้
ครับ
จะเป็นครูและเป็นอาจารย์ที่จะให้เราสามารถเรียนรู้ได้ดังนั้นห้องสมุดที่นี้ถึงเรียกว่าห้องสมุดมีชีวิตก็ขอเชิญชวน
ครับผม ครับผม
นะครับเราไม่คิดค่าบริการเข้ามาศึกษาค้นคว้าได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นวันนักขัตฤกษ์หรืออะไรก็แล้วแต่เราไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุด นะครับขับรถมาชลบุรีใกล้แค่นี้เองนะครับการเดินทางสะดวกสบายนอกจากที่จะได้มาท่องเที่ยวสนุกสนานมาทานอาหารทะเลอร่อยๆแล้วก็มาท่องเที่ยวแบบได้ความรู้ติดตัวกลับไปด้วยวันนี้ขอบคุณผอมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับ นะครับ ครับ ครับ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 สวัสดีครับ
วันนี้นะครับหมดเวลาของผมในช่วง Go On ตลอดเมืองชลแล้วครับสัปดาห์หน้านะครับผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปท่องเที่ยวที่ไหนในจังหวัดชลบุรีต้องติดตามชมกันให้ได้แต่สัญญานะครับว่าผมจะคัดมาแต่เฉพาะที่เป็นไฮไลท์จริงๆครับเอาละครับคุณผู้ชมกลับไปพบเจอกับพี่ออสสุดหล่อหล่อสุดหนึ่งเดียวในประเทศไทยกันต่อเลยครับในช่วงไฮไลท์ไทยแลนด์ครับผม
เอาล่ะคุณผู้ชมครับในช่วงเทศกาลครับช่วงที่แบบหนึ่งปีมีครั้งเดียวเราจะเป็นจะต้องมาฮะและเราใช้เวลาเดินทางประมาณออกจากกรุงเทพตีห้าฮะเรามาถึงนี่ตามกำหนดเวลาเลยนะฮะแล้วก็ได้มีโอกาสคุยครับกับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติป่าหินงามครับจังหวัดชัยภูมิ
ครับ จังหวัดชัยภูมิครับ
นะฮะ คุณทีฆาวุฒิศรีบุรินทร์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเอาครับ
โอ้โหอากาศคุณผู้ชมครับ คือนานมากผมไม่ได้มาที่นี่เลยนะฮะคุณผู้ชมครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งที่นี่อากาศเย็นอย่างนี้ตลอดเลยครับ
ครับอากาศเย็นทั้งปีเลยครับ อุณหภูมิแต่ละวันจะต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศาทุกวันครับน้องอ้อ
โอ้โห แล้วเวลาเราเข้ามาที่ป่าหินงามแห่งนี้ครับโดยส่วนใหญ่เดี๋ยวเราเล่าคร่าวๆกันก่อนว่าเขามาแล้วเขาจะได้เที่ยวอะไรบ้างครับ
ครับ คืออุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นไฮไลท์ก็คือทุ่งดอกกระเจียว เหมือนที่เรายืนอยู่ด้านหลังเรานะครับ
ครับ
แล้วก็ผาสุดแผ่นดิน ซึ่งเป็นแผ่นดินสามภาค
หัวหน้าครับที่ผมเห็นในรูปที่เป็นผาอย่างนี้แล้วหินยื่นไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้มันติดหลายจังหวัดเลยนี่ครับ
ครับมันเป็นแผ่นดินสามภาคครับคุณน้องครับ ก็คือเรายืนอยู่หน้าผา สั่งฝั่งซ้ายมือของเราก็คืออำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรี
ลพบุรี
แล้วก็ตรงกลางระหว่างหน้าช่องหน้าที่เรามองเห็นนะครับตรงหน้าเลยครับวิเชียรบุรีเพชรบูรณ์
ตรงหน้าเราเลย ครับ
ขวามือคือบำเหน็จนรงค์ชัยภูมิ แต่
สามจังหวัดเลย
ครับสามจังหวัด แต่ที่เรายืนไม่ใช่บำเหน็จนะครับ เทพสถิต อำเภอเทพสถิตครับ
เทพสถิต
อากาศสุดยอดของประเทศ
โอ้ อ๋อนั่นคือที่เที่ยวอันหนึ่งที่เราต้องมามาไม่ได้อะไรนะคุณผู้ชมครับประเด็นหนึ่งคือเรามาเพื่อถ่ายรูป
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มาเพื่อให้เห็นครับว่านี่คือความงดงามของธรรมชาติ
ถูกต้องครับ
แต่เป้าหมายในวันนี้ผมเดินทางมาเพราะว่าที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับนี่คือเป็นทุ่งดอกกระเจียวนะฮะปีหนึ่งหนเดียวเอง
ครับหนเดียว สามเดือนครับคุณเนาะ
ช่วงเดือนไหนครับ
มิถุนาถึงเดือนสิงหาครับ
หอบเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับถือว่าขนของมาเยอะครับหอบนี่เราถึงในจุดนี้แล้ว
ครับผาผาสุดแผ่นดิน
ผาสุดแผ่นดินนะครับแต่ยังไม่ใช่ไฮไลท์ต้องเดินต่อไปอีกประมาณสามกิโลเมตร <laughs> ไป โอ้โหใครจะยืนล่ะครับ
เอ้า ไหนบอกว่าจะมา
ก็นี่ไงผมก็มาแล้วก็เอาแค่เห็นก็โอ้ไม่ไหว
ก็โอเค โอ้ยนิดนึงนิดนึงนะนิดนึงนิดนึง
โอ้กลัวโอ้โหอย่างตรงนี้คือจุดที่
ครับที่เราคุยกันสักครู่นะครับน้องอว่าคือผาสุดแผ่นดินครับผม
สุดแผ่นดินตรงนี้เลย
สุดแผ่นดินเนี่ยแผ่นดินสามภาค
อ๋อถ้าคุณผู้ชมมองมาอย่างนี้นะฮะเท่ากับว่าผมจะหันอย่างนี้นะครับด้านนี้ก็จะเป็น
ครับหันอย่างนี้ครับ ด้านนี้คืออ่าลพบุรีก็คืออำเภอลำสนธิตรงหน้าเราก็คือจังหวัดเพชรบูรณ์คือวิเชียรบุรีขวามือคือจังหวัดชัยภูมิอำเภอบำเหน็จนรงค์แผ่นดินสามภาค
ลพบุรี ตรงหน้า คิดดูเช้าๆนะคุณผู้ชมครับ
ครับ
หมอก ช่วงอากาศเย็นๆนะฮะที่นี่นี่นี่ระหว่างผมยืนอยู่ในลมมาเอื่อยๆตลอด
ครับครับบรรยากาศแบบนี้ตลอดครับผม
คือหกโมงครึ่งเราสามารถมาดูพระอาทิตย์ขึ้นบนนี้ได้
ครับได้ครับผม
แต่ต้องบอกก่อนส่วนใหญ่จะไม่ขึ้นเป็นดวงถูกไหมฮะจะเป็นแสงแดงๆ
ครับ จะแสงแดงๆ
ไม่เคยผิดหวังครับคุณผู้ชมครับในช่วงที่ดอกกระเจียวออกไม่ว่าจะเป็นภาคของการจัดการที่ทางอุทยานแห่งชาติป่าหินงามเขาทำนะเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวก็สะดวกสบายหมดแล้วโอ้โหเที่ยวนี้ผมมาผมเห็นเต็มๆเลย
ครับ ครับก็สัมผัสทั้งทุ่งดอกกระเจียวแล้วผาสุดแผ่นดิน
ครับ
ครับแล้วก็ ที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับแล้วก็ยังมีลานหินนะครับคือซึ่งมีหินรูปลักษณ์ลักษณะต่างๆที่แตกต่างออกไปไม่ว่าจะเป็นหินถ้วยเวิลด์ฟีฟ่าคัพแล้วก็หินถ้ำมองหินแม่ไก่ยักษ์แล้วก็ไฮไลท์สำคัญก็คือหม้อหำตั้ง
ครับ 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 ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็หลายคนอยากจะมาเที่ยวชมก็อยากจะเชิญชวน
<laughs> ครับ
นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับได้มาสัมผัสชมบรรยากาศของทุ่งดอกกระเจียวของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับครับสำหรับปีนี้เนี่ยไฮไลท์ก็คืออ่าเป็นปีที่ใช้สโลแกนอยู่ด้านหลังนะครับน้อง
ครับ
ดอกกระเจียวดีใจที่ชัยภูมิ
นี
ครับ ครั่บตรงนี้ก็คือทางจังหวัดก็คือโดยการนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็เป็นคอนเซปต์ที่เชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาดูว่าตะการตาขนาดไหนครับอยากจะเรียนเชิญทุกท่านครับ
ครับ ครับ หัวหน้าครับผมเห็นว่ามีเส้นทางศึกษาธรรมชาติด้วยที่นี่
ครับครับมีครับอุทยานแห่งชาติป่าหินงามมีครับผม
ระยะทางเท่าไหร่ครับ
หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรครับผม
โอ้โหไม่ได้ไกลมากนะคุณผู้ชมไม่ได้ยาวมากทีนี้การการเดินไปของนักท่องเที่ยวก็คือเดินได้ปกติ
ไม่ได้ไกลครับผม ครับเดินได้ปกติครับผมมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติอยู่แล้วครับระยะ
เขาจะเจออะไรฮะในนั้น
ก็เจอพันไม้กล้วยไม้ต่างๆในลักษณะที่ขึ้นมาช่วงฤดูฝนนะครับแล้วก็มีดอกกระเจียวขาว
โอ้โหดอกกระเจียวขาว
ซึ่งเป็นครับตรงนี้จะเป็นทุ่งทุ่งดอกกระเจียวทุ่งสามนะครับผม
อ๋อ
ครับจะมีให้ได้เที่ยวชม
วันนี้ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากครับสำหรับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติป่าหินงามครับคุณทีคาวุฒิศรีบุรินทร์ครับขอบคุณมากครับหัวหน้าครับขอบคุณครับมีโอกาสมาครับนี่เป็นหนึ่งไฮไลท์ของหนึ่งชีวิตในการเดินทางท่องเที่ยวครับตามหาไฮไลท์กันต่อครับกับน้องเอฟครับในช่วงคนไทยมีไอเดียครับ
ครับครับสุขครับสวัสดีครับ
พบเจอกับผม เอฟ ธัญนพนะครับในช่วงคนไทยมีไอเดียนั่นเองครับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับความมหัศจรรย์ของพืชชนิดหนึ่งครับพืชชนิดนี้เนี่ยนะครับดูแลง่ายและเวลาเขาออกดอกทีครับเขาจะออกมาในปริมาณที่เยอะมากราวกับเราตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้เลยครับออกมาพร้อมๆกันแทบจะเก็บเกี่ยวไม่ไหวเลยทีเดียวและวันดีคืนดีนะครับเขาก็จะมุดหายลงดินรอวันเวลาที่จะงอกงามขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งผมเชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมและหลายคนคงจะรู้แล้วครับนั่นก็คือเห็ดนั่นเองครับ นี่เลยครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกเอาไว้ครับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักกับทุกสัดส่วนนะฮะทุกคุณประโยชน์ของเห็ดครับว่าเขามีประโยชน์อะไรบ้างและตอนนี้เราก็มาอยู่กับกูรูทางด้านเห็ดเรียบร้อยแล้วครับพี่เมธาพรนั่นเองครับสวัสดีครับพี่เมธาพรครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหพี่นี่คือโรงเห็ดใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
นะเดี๋ยวหลังจากนี้แน่นอนคุณผู้ชมเราจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูด้านในกัน
ใช่
นะครับเอาให้เห็นจะจะว่าเห็ดแต่ละชนิดเนี่ยเขามีหน้าตาเป็นยังไงแต่ว่าก่อนอื่นครับต้องถามพี่เมธาพรก่อนเลยคือประโยชน์ของเห็ดที่แท้จริงเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ โปรตีนทั้งนั้นเลย แล้วก็สารใยใยเขาเนี่ยเพราะว่าพวกนี้มีโปรตีนเยอะ
อ๋อ ครับผม
พวกกระเห็ดทุกชนิดทุกอย่างก็คือว่าล้างสารพิษหมด
ครับ อืมก่อนหน้านี้มีความรู้เรื่องการเพาะเห็ดมาก่อนไหมครับหรือว่าไม่รู้อะไรเลย
ต้องศึกษาทุกอย่างต้องศึกษา
ใช้เวลาศึกษามากี่ปีครับเนี่ย
อ่า พี่ศึกษาประมาณแปดปี แรกๆอ่ะไปสี่ห้าปีก่อน
ครับ
แล้วถึงมาทำน้ำเห็ด
อ๋อมาต่อยอดมาต่อยอด
พอทำน้ำเห็ดเพราะว่าเห็ดมันล้นตลาดอ่ะ
ครับอืมนี่พูดอย่างนี้เอานะผมเชื่อว่าคุณผู้ชมอยากจะเข้าไปดูในโรงเห็ดแล้ว
อืม อืม ได้
ว่าจริงๆเนี่ยวิธีเพาะเป็นยังไง นี่คือโรงเห็ดใช่ไหมครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
โรงเห็ดนี่เขาต้องมีขนาดไหมพี่ที่เหมาะสม
อ๋อแล้วแต่คันแล้วแต่พื้นที่ที่เราต้องการค่ะ
ต้องสักเท่าไหร่ฮะ ครับผมส่วนใหญ่เห็ดนี่ใช้เวลาเพาะสักเท่าไหร่ฮะ
ประมาณเดือนกว่าค่ะ
เหมือนกันหมดไหมทุกชนิดไหม
อ่า เป็นบางอย่างค่ะ อย่างเห็นหนูเดือนครึ่งค่ะ
ที่บอกว่ามีการต่อยอดนำไปทำเป็นน้ำเห็ดสกัดเข้มข้นเนี่ยไอเดียนี้เกิดมาได้ยังไงครับครับ
พี่วิเล็งเห็นว่าเห็ดมันล้นตลาดเราจะทำยังไงให้มันมันได้คุณเห็นคุณค่าของเขา
อ่าครับผม ครับ ครับ
เราก็ต้องทำยังไงให้มันอร่อยแล้วเด็กๆทานได้ค่ะ
โอ้โหนี่เอาละครับแบบนี้นะฮะ
อืม
อยากจะรู้แล้วว่าตอนนี้มีการวางการตลาดยังไงบ้างเดี๋ยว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 ผมคุยกับใครได้ฮะ
อ๋อเดี๋ยวต้อง คุณพัสพรคือคุณอุ้มอะค่ะ
ครับผม สวัสดีครับคุณอุ้มครับโอ้นี่กำลังตรวจสอบสินค้าอยู่เลยนะคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอุ้มครับก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยว่ามาดูแลการตลาดให้กับเนี่ยเมตาพรได้ไงครับ
เอ่อทางคุณแม่เนี่ยเขาได้ผลิตแต่ว่าเป็นเอ่อขวดพลาสติกอะค่ะขายในสไตล์เป็น
อืม อ๋อคือตอนนั้นทำง่ายๆใช่ไหมฮะ
ทำง่ายๆ
ใช่
ครับ
ค่ะ
เป็นสไตล์เอ่อโอท็อปอะค่ะขายในจังหวัดเราก็เลยเออไปศึกษาแล้วก็หาข้อมูลวิจัยเกี่ยวกับการทำเอ่อน้ำเห็ดน่ะนะคะ
ผมครับ ครับ ครับผม
อ่ากรรมวิธีจากพาสเจอร์ไรซ์เป็น
ครับ
sterilize จากขวดพลาสติกเป็นขวดแก้วแล้วก็ได้พัฒ
อ๋อ คือให้ได้มาตรฐานยิ่งขึ้น
ใช่แล้วก็พัฒนาแพ็กเกจ
ครับผม นะครับแล้วตอนนี้มีวางวางจำหน่ายที่ไหนบ้างฮะการตลาดตอนนี้
ตอนนี้ก็คือในไฮเปอร์มาร์เก็ต
ครับ
เดอะมอลล์ทุกสาขา
อ๋อ
พารากอน
นี่
เอ่อเลมอนฟาร์มโกลเด้นเพลสเอ็มโพเรียมเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดค่ะ
ครับผม ครับผม นี่ก็คือเหมือนกับทำให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่เมธาพรนะครับแล้วก็คุณอุ้มมากๆเลยที่มาแนะนำนะครับไอเดียดีๆให้คุณผู้ชมเนี่ยได้นำไปต่อยอด
ค่ะ ค่ะ
หนึ่ง รักษาสุขภาพสอง
ค่ะ
มีช่องทางทำมาหากินเพิ่มมากขึ้นนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับสัปดาห์หน้านะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบเจอกับคนไทยมีไอเดียในรูปแบบไหนอาชีพอะไร
ค่ะ
ต้องกลับมาติดตามกันให้ได้ แต่ผมสัญญานะครับว่าจะคัดมาแต่เฉพาะไฮไลท์จริงๆครับวันนี้หมดเวลาของผมแล้วครับคุณผู้ชมกลับไปพบเจอกับพี่อ๊อกันต่อเลยครับผม
วันนี้ครับต้องขอบคุณเป็นอย่างมากครับสำหรับบ้านไร่อิงดอยนะฮะที่เอื้อเฟื้อที่พักให้กับผมและก็ทีมงาน ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการไฮไลท์ไทยแลนด์นะครับวันนี้สวัสดีครับ